สวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เนี่ยทุกท่านก็อยู่ในช่อง MINEDAY กันอีกเช่นเคยนะครับยูฮู วันนี้เนี่ยผมก็จะมาแจก3 แอดออนกันอีกเช่นเคยนะครับ ซึ่งจะมีแอดออนอะไรกันบ้างนั้น โอ้ยติดโอเค จะมีแอดออนอะไรกันบ้างนั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะได้ไปถึง 1,000 Subscribe นะครับ โอเค จะมีแอดออนอะไรกันบ้างนั้นก็ไปชมกันเลยดีกว่าไปโอเค ลิ้นพันไปหมดละโอเคครับผมแอดออนแรกเนี่ยก็จะเป็นแอดออนที่เพิ่มกระเป๋าเข้ามานะครับ ซึ่งก็จะมีหลายแบบเลยนะ ก็อยู่ช่องนี้นะ เห็นไหม โอ้โห ถ้าเลือกสักใบหนึ่งเอาไหนดีวะ <laughs> เลือกไม่ถูกอ่ะต้องเอาไอ้ใบที่มันสวยที่สุดอ่ะ โอเค งั้นเอาสีฟ้าแล้วกันเนาะ นี่ ซึ่งถ้าเราเอาไว้ไอ้ตรงช่องแถวๆนี้มันก็จะเหมือนกับการสะพายอยู่เนาะ อ๋อ นี่มันกระเป๋า diamond นี่หว่า <laughs> โอเค ซึ่งวิธีใช้งานของมันเนี่ย โอเค อย่างแรกผมจะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งเข้ามา ซึ่ง วิธีใช้งานนะครับ เพียงแค่กดค้างตรงกระเป๋า ปึ๊บให้มันขึ้นสัญลักษณ์แบบนี้เนาะหลังจากนั้นเนี่ยให้ทุกคนแตะไปที่ของที่เราต้องการที่จะเก็บนะ อย่างเช่นตรงไอ้ slime บล็อก slime นะ ดู ปึ๊บ โอเค มันก็จะเก็บแล้วนะ ซึ่งข้อเสียของมันเนี่ยก็คือมันไม่สามารถดูของได้นะ แต่ว่าใน add-on เนี่ยมัน ไอ้ผู้สร้าง add-on เนี่ยเขาก็บอกอยู่ว่ามันสามารถดูของได้ แต่ว่าผมดูไม่ได้ไม่รู้ว่าเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะ ข้อผิดพลาดหรือไม่ก็เป็นอยู่ที่แบบดูได้เฉพาะคนที่แบบมีพวกแป้นพิมพ์พวกเมาส์งี้เนาะโอเคช่างมัน ผมจะเก็บบล็อก diamond เนาะก็กดค้างอีกรอบนึง แล้วกด diamond ปุ๊บโอเค แล้วก็เก็บบล็อก diamond อีก อย่าง iron อ่ะกดค้างเหมือนเดิมปุ๊บโอเคเก็บ ซึ่งผมไม่รู้นะว่าข้อจำกัดของมันคือเท่าไหร่นะ แต่ว่า มันมีข้อเสียอยู่สมมติเราตอนแรกเราเก็บบล็อก slime แล้วใช่ไหม กดค้าง เราไม่สามารถเก็บอีกครั้งได้แล้วเห็นไหมผมกดอยู่นะเนี่ยเก็บไม่ได้ ช่างมัน เห็นไหม <laughs> มันบั๊กอะเห็นไหมผมไม่สามารถเอาของออกจากตรงนี้ได้ ยกเว้นเอาไว้ช่องเนี้ยแล้วก็เอาไว้เก็บไว้คืน จะพูดอะไรแปลกๆหน่อยเนาะก็ขออภัยด้วย ซึ่ง วิธีที่จะ ทิ้งของเพียงแค่เรากดค้างตรงกระเป๋า แล้วกดตรงช่องไหนก็ได้อะเอาวางไว้ช่องนี้อ่ะเห็นไหมบล็อก iron มาละ นะ diamond มาอ่ะ slime มาทีนี้ก็จบละแต่ถ้าจะเก็บเหมือนเดิมเนี่ย กดเหมือนเดิม อ่ะแค่นี้ ซึ่งแล้วก็วิธีที่จะทิ้งของรวดแบบรวดเดียวเลยอ่ะเพียงแค่เอากระเป๋าเนี่ยวางไว้ช่องนี้ โอเค กดค้าง เห็นไหม มันก็จะทิ้งแบบรวดเดียวเลย ซึ่งวิธีคราฟก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค แอดออนแรกก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค เราไปดูแอดออนที่ 2 กันเลยดีกว่าป่ะ โอเคนะครับ แอดออนที่ 2 เนี่ยก็จะเป็นแอดออนที่เวลาเรา ทิ้งของเนี่ยมันจะดูเป็นมิติมากขึ้น อ่ะ เดี๋ยวมันเป็นยังไง เดี๋ยวมาดู อ่ะ อย่างแรกผมจะทิ้ง เกาะ Netherite อ่ะ ปุ๊บผมทิ้งเห็นไหม มันจะเป็นแบบนี้เว้ย คือแบบชอบ ผมชอบมาก อ่ะ อย่างทิ้งไอ้สักอย่างอย่างบล็อก diamond แล้วกัน เห็นไหม มันก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะ ทิ้งดาบก็ได้ อ่ะ ดาบ อ่ะ ดาบเหล็ก ดาบ iron เห็นไหม อ่ะ ซึ่งก็จะเป็นมิติมากขึ้นนะ เห็นไหมเราก็เก็บไม่ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวบอกวิธีเก็บ เดี๋ยวค่อยบอกวิธีเก็บ ตอนนี้เรามารีวิวก่อนเนาะ อย่างทิ้ง ลองทิ้งตะเกียงดิ มันจะเป็นยังไง อ่ะ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ อ่ะ TNT แล้วกัน มันก็คล้ายๆกับบล็อก diamond เนาะ อย่างผมจะทิ้งไอ ข้าวแล้วกัน อ่ะ เรียกว่าข้าวเนาะ อ่ะ มันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ อ่ะ ทิ้งทุกอย่าง อ่ะ ทิ้ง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  อ่ะ เห็นไหมมันก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เนาะ โอ้โห โคตรรกเลย ซึ่ง วิธีเก็บเนี่ยก็เพียงแค่กดย่อเนาะ ย่อปุ๊บ เห็นไหม อ่ะ อยู่ใกล้ปุ๊บ อ่ะ มันก็จะเก็บให้เนาะ ปึ๊บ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  โอเค โอเค แอดออนที่ 2 ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค เราไปดูแอดออนสุดท้ายกันเลยดีกว่าป่ะ โอเค แอดออนสุดท้ายจะเป็นแอดออนที่ผมตั้งชื่อขึ้นมาเองนะ อ่ะ มันชื่อว่า ไม้กายสิทธิ์สำหรับเรียงของและจัดของนะ อ่ะ ชื่อยาวๆหน่อยช่างมัน ซึ่งวิธีใช้งานของมันเนี่ยคือถ้าเราเนี่ย เอาของไปเก็บใช่ไหมเอาของไปเก็บใช่ไหมแบบ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ โอเค ผมเรียงของเสร็จแล้ว อ่ะ ไม่เชิงว่าเรียงหรอกเขาเรียกว่ามั่ว <laughs> มั่วซะมากกว่า โอเค ซึ่งวิธีใช้งานของมันเนี่ย อ่ะ เปิดกล่องปุ๊บ ทุกคนเก็บของเลย เก็บของปุ๊บปุ๊บ ผมเก็บของใช่ไหมอ่ะ เก็บของมั่วซั่ว อ่ะ เก็บตรงช่องไหนก็เก็บมัน อ่ะ เก็บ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  อ่ะ ผม
2,000 years later.
เอาดาบไปตรงนี้ เอาบล็อกอันนี้ไปตรงนี้ อ่ะ แยกกัน โอเค แล้วก็ปิดไปใช่ไหมอ่ะ ปิดไปปุ๊บ แล้วเราอยากจะจัดของเนี่ย กด อ่ะ ถือนี่ไว้ กดย่อ ใช้งาน โอเค ให้มันขึ้นข้อความนี้ อ่ะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ มันก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งแอดออนสุดท้ายเป็นแอดออนที่ผมคิดว่าแบบดีสุดๆดีมาก อ่ะ ซึ่งเป็นแอดออนที่ผมคิดว่าดีมากๆ ดีสุดๆ โอเค แอดออนสุดท้ายก็ เอ้ย ลืมบอก <laughs> วิธี craft ก็ประมาณนี้เลยนะ โอเค แอดออนสุดท้ายก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ โอเค เราไปปิดคลิปกันเลยดีกว่าป่ะ โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าใครชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์คนหนึ่งไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนั่นเองนะครับ โอเค คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบุย
Here we go.